กรมป่าไม้พบที่ดินรุกป่าสงวนกว่า 200 ไร่เร่งพิสูจน์ทิศสมปองเกี่ยวข้องหรือไม่ ด้านป่าไม้ชัยภูมิพบแล้วญาติสมปองมีที่ในเขตป่าสงวน 2 แปลง ตอนนี้เป็นข่าวหลังจากที่สึกออกมาก็ไม่เว้นแต่ละวันนะคะ
อืมครับ เออครับ
ล่าสุด ยังไงกันแน่สำหรับที่ดิน 300 ไร่ของทิศสมปอง
เออครับ
ทุกวันก็จะมีข่าวที่มีข้อมูลต่างออกไปค่ะ วันนี้มีข่าวใหม่ออกมาอีกแล้วว่าถ้าจะลำบากแล้วค่ะทิศสมปองเพราะว่าที่ดินทั้ง 200 ไร่นั้นมีส่วนอยู่ในป่าสงวนนะคะ
เออครับ อื ม เออ
พบว่ามีการบุกรุกป่าสงวนค่ะท่านอธิบดีกรมป่าไม้ท่านระบุเองเลยนะคะว่าพบการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน
ครับ
6 แปลงจาก 200 ไร่และยังต้องตรวจสอบเพิ่มอีก
เออครับ
5 แปลงวันนี้แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวจะสรุปผล สรุปนี่คือบุกแน่นะรุกแน่เลยและจะต้องแจ้งความค่ะ
อืมครับ
เดี๋ยวจะให้ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนเข้ามาดูแลคดีเลยเป็นคดีไปแล้วนะคะสำหรับพรบป่าไม้และพรบป่าสงวน
เออครับ
แยกเป็น2อย่างค่ะ พรบป่าไม้ก็ส่วนหนึ่ง
เออ
พรบป่าสงวนก็ส่วนหนึ่ง
เออครับ
ส่วนว่าที่ดินทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของทิศสมปองหรือเปล่า
ยังไงครับ
จะถึงตัวทิศสมปองหรือไม่ หรือจะเป็นเฉพาะคนที่มีชื่ออยู่ตามเอกสารที่ครอบครอง
เออครับ
เดี๋ยวต้องหาหลักฐานกันค่ะ
อื
เพราะว่า
ม
ทั้งหมดนี้ไม่มีชื่อของทิศสมปองเลยใช่ไหมคะคุณสุวิทย์
ไม่มีเลยครับเออ
เพราะฉะนั้นอันนี้ซับซ้อนค่ะ ท่านอธิบดีก็ยังบอกต่ออีกด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีการดูพื้นที่ทั้งหมดและจาก 200 ไร่ แต่ทั้งหมดน่าจะมีกว่า
อา
300 ไร่ค่ะ
โอ้ครับ
300 ไร่ที่ทิศสมปองว่ากันว่านะคะ ไปกว้านซื้อมา
เออ
300 ไร่เข้ารังวัด 6 แปลงจากทั้งหมด 11 แปลง
อืมครับ
พบว่าอยู่ในเขตป่าสงวนไปแล้ว 200 ไร่อย่างที่บอกค่ะ
นี่ๆๆครับ เออ
และยังวัดไม่หมดนะ เป็นไปได้ว่าจะมากกว่านี้ค่ะแต่ก็ทำกินทำการเกษตรแหละมีบ้านด้วย
บ้านหรูด้วย เออมีบ้าน
โอ้โห
อืมครับบ้านหรูครับ
ก็ท่านบอกว่าอยากจะซื้อให้พี่น้องเพราะว่ายากจนเนาะ
เออ
โอ้โห แต่บ้านหรูมากเลยค่ะ
เออครับ
สอบถามคนชาวบ้านแถวนั้นดีกว่า เขาก็ต้องรู้แหละว่าใครมาปลูกบ้านใครมาทำกิน
อา
ไม่มีใครยืนยันเลยค่ะ ว่าเป็นของทิศสมปองหรือเปล่าก็เป็นไปได้ว่าชาวบ้านอาจจะไม่ค่อยได้พบได้เห็นท่านนะคะ
อื มครับ
เพราะว่าท่านเพิ่งสึกมาอ้าวเพราะฉะนั้นรายละเอียดก็เป็นของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนที่จะต้องดำเนินคดีกันต่อไปเรื่องถึงตำรวจแล้วค่ะ
เออ
ความผิดแยกออกเป็น 2ส่วนนะคะ
อื
พรบป่าสงวนแห่งชาติ
มครับ
ถือว่าผิดและมีโทษจำคุก
เออ
4-20 ปีเลยนะคะ ถ้าบุกรุกจริง
อ๋อครับ
เพราะว่าพื้นที่ตั้งแต่ 25 ไร่ขึ้นไปโทษจะหนักมาก
เออ เออ
ระวังโทษปรับ 200,000 ถึง 2 ล้านบาทค่ะ ส่วนพรบป่าไม้
เออครับ
จำคุก 2-5 ปีหรือถ้าเยอะนี่ 15ปีเลยค่ะ
โอ้ ครับ
ปรับ 10,000 ถึง 100,000 บาท ถ้าคิดไม่ออกก็เทียบกับคดีของคุณปวีณาไกรคุปค่ะ
เออ ครับ อ๋อยึดมาเอออดีตสสเนี่ยนะ
หรือว่าคุณเอ๋ แบบนั้นเลยนะคะมีที่ดินเยอะแยะ และสุดท้ายก็ต้องมีคดีความและถูกดำเนินคดีกันต่อไป
โอ้ ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังอีกยาวไกลค่ะ
เออ ครับ เอ
ยังตรวจสอบกันไม่เสร็จ
อ นะโอ้เนี่ยนะ2 ล้านบาทนะครับถ้าถูกปรับนะโอ้โฮหนักเหมือนกันนะ
แต่โทษติดคุกก็พอมีนะคะ ถ้าเกิดสู้กัน
เออครับ
ยังไงเนี่ยติดคุกหนักเหมือนกัน
เออ อา
15 ปี 20 ปีเลยค่ะ
เออ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง